สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมซันนี่สุวรรณธนนท์ครับผม
และผมเปอร์สุวิกรมอมรนันท์ครับผม
ที่นี่รายการหนึ่งวันเดียวกันนะครับ รายการที่พาคุณผู้ชมไปสัมผัสเรื่องราวที่คุณเคยเห็นในมุมที่คุณไม่เคยรู้ครับ
ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะนำเสนอคุณผู้ชมในเรื่องราวเกี่ยวกับโบราณคดีครับผม
ครับ
และวันนี้ครับเราอยู่กันที่หนองราชวัตรจังหวัดสุพรรณบุรีครับเขาบอกกันว่าที่นี่เนี่ยนะครับได้มีการค้นพบแหล่งโบราณคดี
ฮะ ครับ
แหล่งใหม่และเป็นแหล่งที่สำคัญแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลยครับผม
ครับผมเท่านี้ยังไม่พอนะครับ วันนี้จะมีโครงการที่ให้เยาวชนมาร่วมขุดค้นโบราณวัตถุนะครับผมแบบเป็นนักโบราณคดีรุ่นจิ๋วอะไรอย่างนี้ครับ
ใช่ครับผมการเป็นนักโบราณคดีจะสนุกแค่ไหน สามารถติดตามได้ในหนึ่งวันเดียวกันวันนี้ครับผม
ทุกวิชา ความรู้ทุกเรื่อง ตู้เย็นคนตาย น้ำท่วมโลก เราสามารถรู้ลึกถึงคนโบราณได้เป็นพันๆหมื่นๆปี เราอยากรู้ไหมว่าเรื่องชาวบ้านเป็นยังไง เราจะไปเป็นนักโบราณคดีกัน
ตอนนี้นะครับน้องๆเขากำลังเรียนภาคทฤษฎีกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราสองคนขอเข้าไปแจมหน่อยแล้วกันครับ
วันนี้เรามีนักเรียนใหม่มาร่วมชั้นด้วยตบมือต้อนรับเพื่อนร่วมชั้นหน่อยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับครูครับผม
สวัสดีครับ
เด็กชายสุวิกรมอมรนันท์ครับ
ครับผม
นี่ผมพาเพื่อนมาด้วยครับสอบตกมาสามปีแล้วครับ
ครับผม
ก็ไม่เป็นไรครับโบราณคดีไม่ใช่เรื่องยากนะครับเดี๋ยวเรียนแป๊บเดียวเดี๋ยวก็สอบผ่านนะครับ
ครับ ครับผม ได้ครับ
นักโบราณคดีทำงานยังไงครับ ขุดหลุม
ครูครับ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าผมไปขุดหลุมแล้วเจอกระดูกไดโนเสาร์อะครับผมจะได้ใบประกาศไหมครับ
ครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับสำหรับนักเรียนใหม่ของเรางานโบราณคดีคือการศึกษาเรื่องราวของมนุษย์ในอดีตนะครับฉะนั้นเวลาขุดเจอกระดูกไดโนเสาร์จึงไม่เกี่ยวกับโบราณคดีครับซึ่งเป็นงานของนักธรณีวิทยานะครับโบราณคดีจะศึกษาเริ่มต้นที่มีมนุษย์เท่านั้นแล้วนักโบราณคดีทำงานยังไงครับเด็กชายซันนี่
ค้นคว้ามั้งครับ
ค้นคว้าเราเก็บรวบรวมหลักฐานมาวิเคราะห์แปลความแล้วก็สร้างเรื่องราวในอดีตถ้าใครเป็นนักโบราณคดีก็จะได้เป็นทำหน้าที่อย่างนี้นะครับ
จริงๆงานด้านนี้มันเป็นงานค่อนข้างละเอียดอ่อน ของที่เราเจอทุกครั้งมันคือของใหม่ จริงๆการขุดค้นนี่มันมันก็สนุกนะ ยินดีต้อนรับสู่แหล่งโบราณคดีหนองราชวัตรค่ะ
สวัสดีครับพี่นกครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับก็อยากจะทราบตั้งแต่แรกเลยว่าโครงการที่พี่นกดูแลอยู่นี่คือโครงการอะไรครับผม
ค่ะ ที่นี่มันมีสองโครงการใหญ่ๆ
ครับ
ครับ
โครงการแรกจะเป็นโครงการการศึกษาวัฒนธรรมบ้านเก่า แล้วก็อีกโครงการหนึ่งเนี่ยเป็นโครงการสร้างเครือข่ายมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมในพื้นที่
อือฮึ
ซึ่งกิจกรรมที่ได้ไปเห็นกันเนี่ยก็คือกิจกรรมค่ายโบราณคดีและพิพิธภัณฑ์ชุมชนหนองราชวัตรค่ะ
จะเป็นโครงการที่ให้เด็กเข้ามาสมัครเรียนหรือว่า
รับสมัครเด็กนักเรียนในพื้นที่
วัตถุประสงค์คือ
วัตถุประสงค์ของค่ายเนี่ยเราทำงานในพื้นที่เราได้ข้อมูลทางวิชาการเนี่ยแล้วคนในชุมชนได้อะไร เขารู้อะไรกับสิ่งที่เราทำบ้างหรือเปล่าประเด็นมันอยู่ตรงนี้ใช่
อืม อืมก็เลยจะให้ความรู้แก่เขาเข้ามา
ใช่ใช่
อย่างนี้มีเด็กจบไปทั้งหมดแล้วกี่รุ่นแล้วครับ
เราทำมาสองปีปีแรกห้ารุ่น ปีนี้ก็ห้ารุ่น
อืม
ก็คือรุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายของปีนี้ก็รวมเป็นสิบรุ่น
หนูมาเข้าค่ายครั้งนี้ได้ความรู้และได้เจอสิ่งของยุคโบราณ
เรียนรู้เรื่องของเครื่องใช้เก่าๆของคนเราสมัยก่อนนะครับ
นักโบราณคดีคือคนที่มาขุดค้นโบราณเก่าแก่พวกสมัยก่อนนะคะ
เพื่อเผยแพร่ให้ชุมชนอื่นๆได้รู้ว่าที่นี่มีโบราณคดีค่ะ
แต่ที่สงสัยกันเนี่ยครับ
ครับผม
เราจะรู้ได้ยังไงอะครับข้างล่างนี่มันมีโบราณวัตถุอยู่
อะไรครับ ครับผมจาก
การพบโบราณวัตถุแต่ละที่เนี่ยมันไม่เหมือนกัน บางแห่งบังเอิญไปขุดทำลายแล้วเจอเขาก็บอกเราแต่อีกกรณีหนึ่งก็คือการที่เราตั้งใจไปสำรวจเลย
อืม
อันดับแรกเนี่ยแหล่งโบราณคดีเนี่ยมักจะเป็นเนินดินที่อยู่ไม่ไกลจากลำน้ำมากนัก เมื่อเรากะได้แล้วเราก็ต้อง
ครับ
ดูว่าเออร่องรอยหลักฐานที่มันปรากฏบนผิวดินเนี่ยมันมีหรือเปล่า ร่องรอย
อย่างเช่นแค่
เช่น
หลักฐานในที่นี้
ผิว
อะไรครับร่องรอยหลักฐาน
ก็คือ
ผิวบนดินนี่คือหาได้เลย
เศษหม้อเศษไหถ้าอันไหนเราสำรวจไม่เจอเราก็ไม่เสี่ยงขุด
ไม่ใช่ว่าขุดสุมมั่วไป
ไม่ค่ะต้องมีหลัก
ไม่ใช่
ใช่ไหมและอย่างที่หนองราชวัฒน์เนี่ยนะครับ
การ
มาเจอกันได้ยังไงครับ
ครับ
เจอได้เพราะว่าอันเนี้ยเดิมมันเป็นเนินดิน จริงๆแล้วเจ้าของที่ดินตั้งใจจะปรับพื้นที่เพื่อทำการเกษตรของเขา
ครับ
เขาขุดหน้าดินไปประมาณสักห้าสิบเซนถึงหนึ่งเมตรเนี่ยมันก็คือชั้นหลักฐานก็หลังจากนั้นก็พูดคุยกับอบต.ว่าแหล่งโบราณคดียุคหินใหม่ที่เจอหลักฐานสมบูรณ์แล้วก็เป็นแหล่งขนาดใหญ่อย่างเงี้ยมีน้อยมาก
เจอแล้ว
ตัวแหล่งเนี้ยอาจจะมามาพัฒนาเพื่อเสริมสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับพื้นที่ได้ไว้
คือว่าใช้เป็นสถานอาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้ใน
ใช่ใช่
ครับผม
อนาคต
ขุดไปได้พื้นที่ขนาดนี้นี่ขุดเจออะไรกันบ้างครับผม
เออเนินดินที่นี่มันมีการใช้ประโยชน์ทั้งเป็นที่ฝังศพด้วยแล้วก็ที่อยู่อาศัยด้วย เจอโครงกระดูกเจอขวานหินขัดเจอภาชนะดินเผา
อ้าวเขาไม่
อืม
เยอะแยะ
ตกใจไหม
ถ้าถ้าให้ตอบแทนชาวบ้านนะคะเขาก็จะกลัวกลัวกรมศิลป์ว่าเดี๋ยวจะมายึดที่ดินของเขา
ครับผม
จริงๆแล้วกรมศิลปากรเนี่ยไม่เคยไปยึดที่ดินของใคร
ประวัติศาสตร์เป็นโรงเก็บของการกระทำอันยิ่งใหญ่ พยานแห่งสิ่งใดในอดีต แบบอย่างและผู้สร้างปัจจุบัน และเป็นภาพฉายแห่งอนาคต มิเกล เด เซนบันเตส ซาเบดรา นักเขียนชาวสเปน
เมื่อสักครู่นี้นะครับเราเรียนภาคทฤษฎีกันมาแล้วนะครับตอนนี้ถึงเวลาที่เราสองคนต้องมาเรียนภาคปฏิบัติกับน้องๆแล้วนะครับก็ตามกันเข้ามาเลยครับผม
ครับผม ครับ ครับ
ในบ่ายนี้นะครับเราจะสอนอาการทำทะเบียนโบราณวัตถุ การทำทะเบียนโบราณวัตถุนะครับจะทำให้เรารู้ว่าเรามีวัตถุในศูนย์เรียนรู้แห่งนี้กี่ชิ้น แต่ละชิ้นมีหน้าตาอย่างไรเราต้องอธิบายให้ได้นะครับเผื่อของหายขึ้นมาในอนาคตเราก็จะติดตามได้นะครับเราจะตีตารางเพื่อทำทะเบียนโบราณวัตถุลองขีดดูนะครับ เดี๋ยวพี่จอยจะให้โบราณวัตถุนะครับคนละชิ้น การเขียนเลขทะเบียนลงวัตถุโดยปกติเขาจะเขียนใช้ปากกากันน้ำนะครับแล้วก็จะมีสีเคลือบนะครับในกรณีนี้เราฝึกหัดกันในเบื้องต้นก่อนเราก็จะเขียนลงสติกเกอร์นะครับวิธีก็คือเราให้หมายเลขวัตถุจะต้องขีดทับพศที่ทำทะเบียนก็คือ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ชื่อวัตถุในมือ
ขวานครับ
ขวานหินนะครับวัดขนาดกว้างยาวสูงหรือหนาครับ อย่าลืมใส่ตำหนินะครับเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดของการทำทะเบียนโบราณวัตถุในเรื่องส่วนของภาพก็คือตำหนิของวัตถุนะครับเพราะว่าวัตถุแต่ละชิ้นจะมีตำหนิที่ต่างกันนะครับ
นี่ครับเสร็จแล้วครับ ดูครับคุณผู้ชมครับเวลาเขาทำงานจริงๆคือก็จะถ่ายรูปเก็บไปเลยแล้วก็อาจจะมี ตีชื่อเขียนชื่อบนนี้ใช่ไหมครับขอบคุณมากครับครูครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับเช่นกันครับ
สวัสดีครับครูครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมถึงวันนี้เราจะมาอยู่ที่แหล่งโบราณคดีหนองราชวัตรนะครับ แต่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าเมืองไทยยังมีแหล่งโบราณคดีที่ยูเนสโกยอมรับเป็นมรดกโลก
ใช่ครับผม
ครับ
ยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงที่จังหวัดอุดรธานีเป็นมรดกโลกลำดับที่ สามร้อยห้าสิบเก้า ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับเนื่องจากมีความสำคัญในฐานะที่เป็นแหล่งโบราณคดีก่อนประวัติศาสตร์แห่งแรกที่มีความสำคัญในแถบเอเชียอาคเนย์เพราะมีขั้นตอนและวิวัฒนาการทางวัฒนธรรมที่ยาวนานที่สุดครับมีการทำสำริดเหล็กเครื่องประดับโลหะรวมไปถึงภาชนะที่มีลายขูดขีดขัดมันลายเขียนสีแดงอันเลื่องลือจำนวนมากนะครับและยังพบหลักฐานการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ที่เก่าแก่แห่งหนึ่งครับทำให้แหล่งมรดกโลกบ้านเชียงเนี่ยนะครับเป็นแหล่งอารยธรรมโบราณที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกครับผม
หลักๆนะคะเราก็